สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ตุลากันนะคะ วันนี้ครูจะสอนในเรื่องของคำควบกล้ำโดยใช้นวัตกรรมกาพย์ยานี สิบเอ็ด ค่ะ ที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาค่ะ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านและเขียนคำควบกล้ำเชิญรับชมได้เลยค่ะ อ่ะร้องค่ะร้องพร้อมไหมคะ โอเคค่ะ เสียงดังฟังชัดปรบมือหนึ่งครั้ง วางดินสอวางปากกาวางดินสอค่ะปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง หัวเราะค่ะค่ะ ยังไม่ดังเลยค่ะค่ะ ค่ะค่ะ บ้าไหม บ้าไม่บ้าครูก็ไม่บ้านะคะปรบมือหนึ่งครั้ง โอ้โห ดังดีจังเลย อย่างเงี้ยน่ารักมาก สโลแกนปอนะ เรา เย้ น่ารักมากเลย มีใครยังกล้านอนหลับอีกไหม เอานั่งดีๆหันหน้ามาหาครูค่ะ มีใครหลับไหมลูก มีมีใครหลับไหม ใครพร้อมแล้วยกมือ ใครพร้อมแล้วขอเสียงเฮ้ดังๆหน่อย ใครพร้อมแล้วร้องอะไรดี ร้องเสียงตุ๊กแก เอาไหม โอเค ใครพร้อมแล้ว ออกเสียงไก่ขันหนึ่งครั้ง โอ้ตื่นแล้วตื่นแล้วปลุกคนที่นอนหลับด้วยเนาะ เอามาดูเรื่องอะไรนะ พร้อมกันนะคะเงยหน้าขึ้นวางดินสอค่ะ ปรบมือหนึ่งครั้ง ตาดูหูฟังมองมาที่จอหนึ่งสองสามกิจกรรมที่สอง มะปรางข้างมะพร้าว ทำ ดังๆค่ะแล้ว โอเคเอาเริ่มเลยนะคะอ่านตามครูก่อนนะคะ มะปรางข้างมะพร้าว เปรี้ยว เปรี้ยวตึงใจ โอ้เมื่อกี้จะให้อ่านตามไม่ยอมเลย เอาอ่านไปพร้อมกันเลย ป๊าดทำไมเก่งจังเลยนักเรียนเก่งจังเลยลูกอ่านไปพร้อมครูได้เลยเอาหนึ่งสองสามลุงแดง ยอดเยี่ยมไปเลย ขอเสียงปรบมือดังๆให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่าเยี่ยมเลย เพราะว่ามันมีอยู่ในฝาผนังห้องเราด้วยใช่ไหมคะ เอาทีนี้นักเรียนมาดู เงยหน้าขึ้น ตาดูหูฟังเช่นนั้นเพชร ดูค่ะ บทที่หนึ่ง เราจะมาวิเคราะห์บทที่หนึ่ง วิเคราะห์วรรคที่หนึ่งก่อน มะปรางข้างมะพร้าว ผลร่วงกราวคือมะยม เอาถามก่อนเหตุการณ์เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นที่ไหนเนี่ยบทที่หนึ่งน่าจะอยู่ที่ไหนลูกสวนอะไร อ่าสวนผลไม้มีอะไรบ้าง มี มะปราง มะปราง มีมะพร้าว นอกจากนั้นแล้วมีอะไรอีกนะ อ่ามะยมมีอะไรอีก มะนาว อะไรเอ่ยผิวเกลี้ยงกลม อะไรเอ่ยมีรสเปรี้ยวจี๊ด เออไหนบ้านใครปลูกมะนาวยกมือ มะนาวมีสีอะไรลูก ถามว่าผิวเรียบหรือครุขระ ผิวอะไร หอมหรือเหม็น โอ้สุดยอดเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ทีนี้ครูถามว่ามะปรางมันอยู่ที่ไหน จอด เรามาชมสวนผลไม้กันดีกว่าครูถามว่าจากบทแรกเนี่ยมะปรางมันอยู่ไหนลูก ใช่ มันอยู่สวนผลไม้แล้วมันอยู่ใกล้ๆอะไรล่ะ เออ สมมุติว่าอันนี้เป็นต้นมะปรางเนี่ย มะปรางอยู่ตรงนี้ มะพร้าวก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย อ่า มะปรางข้างมะพร้าว อะไรนะลูก หนูจะทำช่วยครูเหรอ เอาหนูเป็นต้นอะไรดี เป็นต้นอะไร เอาหนูเป็นต้นมะพร้าว ครูเป็นต้นมะพร้าวมะปรางนะ อ่ะปึ๊บ มะปรางสีอะไร สีอะไรแทนมะปรางเนี่ย อันนี้เป็นอะไร อ่า สีแดง อันนี้อะไรคะ เป็นอะไร เป็นอะไร มะพร้าว มะพร้าวกับมะปรางมันเป็นไงกัน อยู่ใกล้กัน แสดงว่ามันรักกันไหม อ้าว แสดงว่ามะพร้าวกับมะปรางเป็นเพื่อนกันไหมลูก เป็นไหมคะ เออแล้วเราอยู่ห้องเดียวกันเรารักกันเหมือนต้นมะพร้าวกับมะปรางไหม รักกันไม่แกล้งกันไม่รังแกกันนะคะแล้วก็ ช่วยเหลือเพื่อนด้วยเวลาเพื่อนขอความร่วมมือใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะเขาบอกว่า มะนาวผิวเกลี้ยงกลม หน้าเด็ดดมเปรี้ยวตึงใจเปรี้ยวเป็นไงเปรี้ยว เลยอ่ะโอ้โหเปรี้ยวปากน้ำลายสอเลยใช่ไหม อ่าเราเห็นมะนาวเราเห็นมะนาวปั๊บน้ำลายแตกเลยเรียกว่าน้ำลายสออุ้ยอยากกินนะอยากกินอยากกินใช่ไหม อ่าอ่าต่อไปนี่คือบทที่หนึ่งนะต่อไปดูบทที่สองดูบทที่สอง ลุงแดงลุงแดงคว้าขวานมา พร้อมตะกร้าใบกลมใหญ่ มือขวาเก็บตะไคร้ตัดไม้ไผ่ อาจากคำประพันธ์บทนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนลูก ลำคลองเอ๊ะลำคลองตัวละครคือใครลูกตัวละคร อ่าลุงแดงทำกิจกรรมอะไรบ้าง เขาเขานำอะไรมาก่อนเขาอะไรเน่เน่นักเรียนสมมติว่า อันนี้คือขวานนะเนี่ยขวานอันนี้คือขวานลุงแดงก็ อ่าลุงแดงคว้าขวานมา หิ้วตะกร้ามาด้วยโอ้ยครูลืมนำตะกร้ามานะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูมาให้ดูแล้วลูกนะเอาไม่ใช่วันที่หกพร้อมตะกร้าใบกลมใหญ่ ไปไหนอ่ะ มือขวาไปเก็บอะไรอีกอ่ะ วางขวานไว้ไหนตะไคร้อยู่ไหนให้ครูเก็บหน่อย ขอโทษขอโทษขอโทษเก็บตะไคร้เออเก็บตะไคร้แล้วเก็บตะไคร้แล้วเอ๊ะตะไคร้มันหอมไหมลูก หอมขอโทษนะลูกนะตะไคร้นี่บี้เลยอ่าไปเก็บมือขวา เก็บตะไคร้แล้วก็ไปตัดอะไรแบกขวานไปต่อไปตัดอะไร แบกไปทำอะไร นี่ไม้ไผ่ใช่ไหม โอ้ตัดไม้ไผ่ก่อนนะ ครูเป็นใครเนี่ยครูเป็นใคร อ่าตัดไม้ไผ่ก่อนนะหนึ่งสองสาม อะไรลูก เอาสมมติว่าเธอเป็นไม้ไผ่หนึ่งสองสาม ว้า ตายเลยเอาสมมติว่าพวกเราเป็นเป็นไม้ไผ่ทุกคนนะถ้าโดนตัดต้องเอ็นไปข้างหลังนะเดี๋ยวจะตัดไม้ไผ่แล้วนะหนึ่งสองสาม โอ้ไม้ไผ่ล้มหมดเลย เอาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ลุงแดงลุงแดงจะตัดไม้ไผ่แล้วนะเอาขวานมาแล้วเอาขวานมาแล้วจะตัดไม้ไผ่ไปสานตะกร้า เอาเตรียมระวังไม้ไผ่จ๋าระวังนะจ๋าเริ่มจ้องจ้อง วายไม้ไผ่ล้มหมดเลย โอเค ดีมากจ้า ดีมากลูก over หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง อ่า เห็นไหมว่ามือขวาเก็บตะไคร้ ตัดไม้ไผ่ใกล้ลำคลอง ไม้ไผ่อยู่ที่ไหนนะลูก ถ้าอยู่ใกล้ลำคลองเก่งมาก สุดยอด สุดยอดของสุดยอดเก่งมากครูชื่นใจจริงๆนะห้องเราเนี่ย เอาท่าชื่นใจที่หนึ่งสองสาม ครับเนี่ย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 โอเค เอาตอบคำถามค่ะครูฤทธิ์ ปล่อยคำถามมาเลยค่ะ อาครูฤทธิ์คะปล่อยคำถามมาเลยค่ะเอาข้อหนึ่งข้อหนึ่งถามเลย ทำไมเก่งจังลูกอ่านดังๆที่ลูกหนึ่งสองสาม โอ้ ตกใจมากเลย ที่ไหนนะ เอาเรามาเขียนคำว่าใกล้สะกดยังไงใกล้ อ่ากอลอยไกลไกลไม่ถูก อ่าใกล้ลำคลองกอลอยไกลไกลไม่ถูกใกล้รออำลำรออำลำคอรอคลอคลองอคลอง คอรอคอคองอคลองใกล้ ลำคลองสะกดไปด้วยลูกสะกดไปด้วยคนเก่ง คอลอยไกลไกลไม่โทรใกล้รออำลำคอรอคลอคลองอคลองใกล้ลำคลอง เก่งมากลูกสุดยอดไปเลย นักเรียนทุกคนเก่งมากเลยครูรักรักที่สุดในสามโลกเลยแล้วก็ดูดวงอยู่ในดวงใจครูเลยเนี่ยเหมือนลูกครูเลยนะเนี่ยสามสิบเอ็ดคนเนี่ย เออรักมากเลยลูกลูกทุกคนเนี่ยลูกทุกคนตั้งใจเขียนหนังสือนะลูกนะ สโลแกนเราบอกว่าไงนะไม่อะไรนะไม่แคะไม่แกะไม่เกาไม่เล่นอุปกรณ์การเรียนในเวลาเรียน เอาต่อไปโจทย์ข้อสองอ่านโจทย์ค่ะไม่มองออกนอกห้องด้วยใช่ไหม อ้าวหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ขออีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง กลมไหม อ่าเขียนเลยค่ะกลม อ่าพอเรากลมกลมมากลม อ่าเขียนกลมเฉยๆก็ได้จบ ต่อไปอ่านต่อค่ะอ่านต่อลูกหนึ่งสองสาม ลุงแดงคว้าขวานมา พร้อมตะกร้า ใบกลมใหญ่ ขออีกครั้งหนึ่ อ้าวจงเขียนจงเขียนเขียนหนูหนูดูดูดูเขียนเขียน อะไรเป็นคำควบกล้ำคำว่าอะไร อ้าวอันนี้มีลำคลองไหม สองวรรคนี้ดูสองวรรคนี้ก่อนอันไหนมีคำว่าอะไรอ่ะหาคำควบกล้ำเร็วเร็วเร็วคำว่าอะไรวรรคนี้ก่อน มีมากมีอะไรอีกมีอะไรอีก ขวา อะไรอีกขวานอันนี้อะไร กลมเอาเขียนลงไปเลยอันนี้ไม่ใช่ไหมใช่ไหม ใช่เขียนเลยค่ะกรอกรอรอมอกลอมเราไม่ถูกพร้อม กรอปรอสะกดดังๆ หนูหนูรออยู่หน้าห้องก่อนลูกรออยู่นั่งรออยู่หน้าห้องก่อนค่ะ พร้อมนั่งนั่งอยู่ที่เก้าอี้นั่นแหละค่ะเออพร้อมแล้วมีอะไรอีกคะ มีคำว่าขวา คอวาขวาขวาไม่ถูกขวา ขวาแล้วอะไรคะ ขอวอาขวาขวานอขวานสะกดดังๆค่ะขอวอาขวาขวานอขวาน มีคำว่าอะไรอีกกลโอกลม กลมกลม มีอะไรอีกคำว่าพร้อมใช่ไหมคะ พอรอพรอ พอพอพอมอพร้อมพร้อมไหมโต เก่งมากเลยค่ะวิอะไรเนี่ย อ่าวิภาดา เก่งมาก อันนี้ก็เก่งมากลูกเขียนเลยค่ะเขียนเลยค่ะ สวยๆหนูรออยู่หน้าห้องหนูหนูอย่าเพิ่งพูดลูก อ้าวโอเคนะคะใครเสร็จแล้วค่ะ หนูหนูไปนั่งรอหน้าห้อง มีใครเสร็จแล้วลูกมีใครเสร็จแล้ว มีใครเสร็จแล้ว โอ้ข้อสี่มีอีกเหรออ้าวข้อสี่อ่านโจทย์หนึ่งสองสามค่ะเขียนคำควบกล้ำจากคำประพันธ์ เอามีอะไรมีอะไรหนึ่งสองสามมีอะไรคำว่าอะไรอันแรกเลย ตะ ตะไคร้อะไรอีก อะไรอีก ฮะนี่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 สองวรรคนี้สองวรรคนี้อ่ะขวาถูกต้องเก่งมากมีขวามีอะไรนะตะไคร้ช่วยกันตอบลูกว่ามีอะไร คำว่าอะไรลูก โอ้สุดยอดเลยค่ะเขียนไปเลยลูกเร็ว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  อ่าคำว่าขวาสะกดยังไงคะ ขอบอาขวาแล้วอะไรอีก อ่าลอมลำ คอลอคลอคลองอคลองสะกดลำคลองสิลูก ลำคลองนักเรียนใครที่สะกดบ่อยๆคนนั้นจะเขียนเก่งเขียนคล่องไม่ต้องมองกระดานเลยค่ะ อ่าเห็นไหมเนี่ยเขาเขาเขาสะกดได้หมดเลยนะคะเขาไม่ต้องดูกระดานเลยค่ะคนคนใดที่ไม่ดูกระดานคนนั้นน่ะสุดยอด อ่ามีคำว่าอะไรนะ คำว่าใกล้ ใกล้สะกดยังไงคะกอ อีกคำหนึ่งคำว่าอะไรคะ อ่าตาไคร้ใช่ไหมลูกสะกดตาไคร้ดังๆ ตาไคร้ ไม้โทอยู่ตรงไหนคะ อ่าอยู่บนรอเรือเก่งมากค่ะเขียนเลยลูก คนเก่งคนเก่ง เสร็จยังคะ อ่าใครอยากจะโชว์ผลงานบ้าง โอ้โหสวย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 ที่สุดสวยที่สุดสวยในซอยสวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอยเก่งมากลูกเก่งมากลูกอ่ะคุณเล่นถือกล้องมาถ่ายเลยค่ะ อ่ะหนูขยับไปอีกนิดนึงครูถ่ายผลงานให้เพื่อนดูให้ข้าราชการครูก่อนดูก่อนอ่ะขยับไปหนูขยับไป อ่ะอันนี้จะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะสอนโดยใช้นวัตกรรมกาพย์ยานีสิบเอ็ดของคุณครูพันธุลากันเป็นผู้ประพันธ์ขึ้นมาสำหรับใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะอ่ะถ่ายถ่ายทีละแผ่นให้ผู้ชมดูเลยค่ะ อ่าก็ต้องขอบคุณข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูพันธุลากันในการ อ่า ถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยนะคะแล้วก็คุณพ่อง่ามชมชื่นในเรื่องของอ่า การจักสานตะกร้านะคะการจักสานตะกร้าเนี่ยค่ะก็จะเป็นผลงานของนักเรียน นะคะอ่า สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ค่ะ สวยนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกท่านมากค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ